สวัสดีครับ ผมจ่าสิเวกพงษ์พัฒน์ ก่อพานิชนะครับ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สามแปด นะครับ เป็นนักศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ สาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับ วันนี้จะมานำ เสนอ กิจกรรม One Man Show นะครับ หัวข้อความสุขเราสร้างได้นะครับ ชื่อวิชา เอช ยู เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ทักษะการคิดและความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความสุขของผมก็ เช่นดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือร้องเพลงแต่ว่าไม่อยากร้องให้ อาจารย์หรือเพื่อนๆฟังนะครับ เดี๋ยวจะ เกิดความทุกข์กับอาจารย์และเพื่อนๆได้นะครับ ครับ ผมเลยพาไปเที่ยวใน พื้นที่เมืองปัตตานีแทนนะครับ ที่ผมอาศัยอยู่ครับ เชิญรับชมครับ ครับที่นี่นะครับคือศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะครับ หรือ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ เป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายจีน หรือคนไทยที่นับถือนะครับ ในบริเวณรอบๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น บริเวณ นะครับ เหมือนจะมีเทศกาลกินเจ หรืออะไรก็จะมีการจัดงานครับ ส่วนด้านข้างของศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ จะเป็นศาลาสันติสุขเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ จะมีเทพเจ้าของของจีนนะครับอยู่ ครับบริเวณ สวยงามนะครับวันนี้ ครับ ตรงนี้เป็นนาเกลือนะครับ เกลือหวานของอ่าอยู่ตำบลบานานะครับ ของจังหวัดปัตตานีนะครับอำเภอเมือง แต่ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ไม่มีเกลือนะครับ สาวนาเกลือก็ไม่มีนะครับ วันนี้หนุ่มนาข้าวว่าจะมาหาสาวนาเกลือไม่มีครับวันนี้ นี่บริเวณนาเกลือนะครับ มีนกมาหาปลานะครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับเป็นแหลมนกนะครับ เป็นสถานที่ติดทะเลนะครับ ของอำเภอเมืองปัตตานีครับ ครับ เป็นสถานที่พักผ่อนยามเย็นนะครับ ของประชาชนในพื้นที่ครับ ครับ นี่บริเวณแหลมนกนะครับ แถวนี้จะเป็นที่จอดเรือประมงนะครับ เหมือนเรือกอและครับ ตรงนี้นะเป็นที่จอดเรือประมงของชาวบ้านนะครับ เรือ มันเรือกอและนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของสามจังหวัดนะครับ เป็นเฉพาะสามจังหวัด ตรงนี้เป็นสุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ ซึ่งอยู่นอกเมืองนะครับ ตรงนี้อยู่ตำบลตันหยงลุโละครับ ซึ่ง อยู่คนละที่นะครับกับศาลเจ้าแม่นะครับศาลเจ้าแม่อยู่ในเมืองครับ ตรงนี้ครับเป็นสุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ซึ่งอยู่ติดกับมัสยิดเกือเซะนะครับ ซึ่งมีตำนานคู่กันนะครับ ตรงนี้เป็นมัสยิดเกือเซะนะครับ ซึ่งมีตำนานเกี่ยวข้องกับเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ เป็นมัสยิดที่เก่าแก่และมีชื่อเสียง ที่สุดนะครับในจังหวัดปัตตานีนะครับ ปัจจุบันทางพี่น้องมุสลิมก็ยังใช้ประกอบพิธีละหมาดนะครับ